ถ้าเจิ้งเซียงหยงรู้เข้าจริงๆ ข้อได้เปรียบของฉันในการแบ่งทรัพย์สินในการหย่าร้างก็คงหมดไป ฉันอาจจะกลายเป็นคนที่ล้มละลายเลยก็ได้ ผมจะล็อกประตู นี่เขากล้าขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้อ ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเหรอ แล้วทำไมเปิดแอร์เอาไว้ล่ะเนี่ย แอร์มันฟรีที่ไหนล่ะเฮ้ย ยายถังแตกทั้งวันไม่ทำหาอะไรเลย แม้แต่งานบ้านก็ยังทำไม่ได้ น้ำกินก็ยังไม่มี ฮะ แล้วทำไมยายนั่นถึงล็อกประตู คุณผู้หญิง ไม่อยากทำให้สามีของคุณอับอายใช่ไหมล่ะ โกรธฉันอีกแล้วเหรอ แค่กลับช้านิดหน่อยเอง ทำไมทำอย่างนี้ แล้วจะเข้าสังคมได้ยังไงกันเล่า โอ้โห ทางนี้ก็ใส่นัวกันยับ แต่ก็ช่างเหอะ แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน จะได้มีกระสุนไว้เล่นต่อคืนพรุ่งนี้ เสินหยวนใจเย็นหน่อย เขาอยู่อีกฝั่งของกำแพงนะ เขาหลับไปแล้วไม่รู้เรื่องหรอก ไม่ต้องห่วง นี่มันน่าตื่นเต้นสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ เสียงกรนเขาดังจะตาย แค่นี้ไม่รู้หรอก เสินหยวนกำลังเล่นกับไฟ ฉันปล่อยให้เขาพาฉันหลงทางไม่ได้ ฉันต้องห้ามส่งเสียงเด็ดขาด เสินหยวนพูดถูก นี่มันตื่นเต้นสุดๆไปเลย <laughs> เหี้ย เหี้ยดูทำหน้าดิ ไอ้เหี้ยปากไปเขินไปสัตว์ เฮ้ย ปวดหัวชะมัด เมื่อคืนคงแดกเหล้าปลอมแง้มแง้ม เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ย ยายนั่นไม่ได้ทำอาหารเช้ามา2 ปีแล้วนะ นี่เธอเป็นอะไรไป แต่มันก็รู้สึกดีจริงๆ ที่มีธงสีแดงโบกสะบัดอยู่ที่บ้าน และมีธงหลากสีโบกสะบัดอยู่ข้างนอก ชีวิตมันควรจะเป็นแบบนี้แหละ เมื่อวานเธอล็อกประตูแล้วเข้านอนอีกแล้ว เป็นไงบ้างล่ะ หลับสบายดีไหม ก็ดีมากเลยล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีบางอย่างผิดปกติแน่ๆ ตอนนี้ทุกอย่างมันไม่ปกติ จู่ๆเธอก็ใจดีกับฉันขึ้นมา มันเกิดอะไรขึ้นกันวะเนี่ย เกยยายนั่นทำอะไรกันแน่ ไม่มีผมผู้ชายหรือของเหลวแปลกๆบนเตียง ในถังขยะก็ไม่มีกระดาษทิชชู่ เฮ้ยฉันคงคิดมากเกินไป มากินกันเถอะ เมื่อคืนฉันรู้สึกเหมือนได้ยินอะไรบางอย่างกระแทกกับกำแพงในฝัน เธอได้ยินไหม ไม่รู้สิ เมื่อคืนฉันหลับลึกนะ ลึกจริงนั่นแหละ ฉันจำได้ เธอบอกว่าแอร์ที่บ้านเสียไม่ใช่เหรอ ไม่เห็นมันจะเสียเลยนี่ ฉันให้คนมาซ่อมแล้วนะ เสียงนั่นมาจากช่างแอร์ในตำนานเลยนะ เขาไม่เพียงแต่ซ่อมแอร์เท่านั้น แต่ยังซ่อมหัวใจของฉันอีกด้วย ในเวลาเดียวกันที่ร้านกาแฟ หว่านถิง เป็นอะไรไปเนี่ย เธอไม่ได้นอนมา2 วันแล้วนะ เพื่อนสนิทของโจหว่านถิง หลี่หญิง หลี่หญิง รู้ไหม แฟนเก่าฉันรวยมาก จนฉันอยากตายเลย แฟนเก่าเหรอ คนไหนอะ ก็เสินหยวนไง พูดอย่างกับฉันมีแฟนเก่าหลายคนไปได้ เสินหยวนจะรวยขนาดนี้ได้ยังไง เขาไม่ได้ขายรถตัวเองทิ้ง หลังจากครอบครัวของเขาล้มละลายหรอกเหรอ รู้ไหม ว่าหลังจากเขาเลิกกับฉัน เขาก็หนีหายไป เขาก็เอาเงิน3 ล้านไปซื้อบ้านให้ผู้หญิงอีกคน แถมยังซื้อรถ 911 ให้เทรนเนอร์ฟิตเนสอีกด้วย ซึ่งใช้เงินไปตั้ง2 ล้าน เวอร์ขนาดนั้นเลยเหรอ ยอดรวมทั้งหมดเกิน5 ล้านแล้วนะ จะรู้ได้ไงว่าจริงหรือปลอม ผู้หญิงคนนั้นคือเทรนเนอร์ส่วนตัวของฉัน เธอพูดเองเลย เธอยังโพสต์เรื่องนี้ลงใน WeChat ตอนที่เธอซื้อรถด้วย เธอลาออกหลังจากคบกับเสินหยวน หญิงหญิง ทำไมฉันถึงโชคร้ายขนาดนี้นะ มันน่าจะเป็นฉันสิ ตอนนั้นฉันเสียสติไปแล้วแน่ๆ ฉันทิ้งเสินหยวนและตามเฮาจุนไปงั้นเหรอ เสินหยวนประสบความสำเร็จขนาดนี้ ฉันนอนไม่หลับเลยแม้แต่คืนเดียว อยากได้อะไรก็ซื้ออันนั้นไป หาใหม่เธอ ถ้าเป็นเธอแล้วก็การหาผู้ชายดีๆไม่ใช่เรื่องยากหรอกนะ นอกจากนี้ หากเธอทำงานให้กับสายการบิน เธอจะได้พบกับคนร่ำรวยมากมาย รวมถึงผู้ที่มีทรัพย์สินเป็นล้านด้วยนะ คนรวยเหรอ อย่าว่าแต่10 ล้านเลย แม้แต่ล้านเดียว ฉันยังดูไม่ออกเลย หญิงหญิง ฉันต้องเอาเสินหยวนกลับมาอีกครั้ง แต่เสินหยวนบล็อกวีแชทกับเบอร์โทรศัพท์ของฉันไปแล้ว และฉันก็หาเขาที่มหาลัยไม่เจอเลย ทำไมเขาถึงใจร้ายขนาดนี้นะ ตอนนี้คิดเรื่องพวกนี้ไปก็ไร้ประโยชน์ ใช้ชีวิตของตัวเองและลดความคาดหวังลงบ้างเถอะ หญิงหญิง เธอเป็นเพื่อนสนิทฉัน เธอก็รู้ดี ตอนนี้ฉันควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลย พอนึกถึงเซินหยวนที่ทุ่มเงินมหาศาลให้กับผู้หญิงสามสอนพวกนั้น หัวใจฉันแทบแตกสลาย พวกเธอน่าจะโดนฉันจัดการเองมากกว่า ไปกันหญิงหญิง เธอต้องไปตามหาเขากับฉัน เอาเฮียเอ้ยเอากูไปด้วยทำไมเนี่ย เบอร์โทรศัพท์โรงพยาบาลจิตเวชซิงเฉิงอยู่ไหนคะ เพื่อนๆในกลุ่มช่วยส่งมาให้หน่อยสิ เพื่อนฉันเป็นบ้าไปแล้ว ไปตามหมอมาที